ำหรับแม่ลูกอ่อน3-4 คนนะคะ มีแคทนี่มีแพรวพราวแล้วก็ เก๋พุงเหรอ
เช็คเช็ค
ลูกแรกแข่งกัน
ไม่กะลูกดีไหม
นอกจากไม่ลูกอ่อนแล้วมีพ่อลูกอ่อนนะคะ
โทษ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 หมวยน้ำยื่นแหม หมวยน้ำยื่นโทษโทษ
หวยน้ำยืน
ใส่มวยน้ำยื่น
อันมา
เอ้าเอ้า
สู้ๆเด้อไม่
ส่งไปไม่เยี่ยนส่งไป ส่งให้น้องลายขาเยี่ยนไว้ยังไงลูกขาเยี่ยนเยี่ยนเตะไปลูกเตะไป
บอสแบบเคลียร์ทั้งวันเลยวันนี้ยังไม่ได้วางไมค์เลยนะเนี่ย
โอ้หลุดออกไปแล้ว ตอนนี้ผ่านไป10 นาทียังเสมอกันอยู่ที่0 ประตูต่อ 0
นุชซี่บอกว่าเหงามากไม่ได้รับลูกเลยนะคะ สร้างเตะบอล
บ่เมื่อยบ่แม่แต่บ่ให้ว่างไม่อยู่เด้
เอิญหลุยเอิญหลุย
บ่ให้ได้ว่างไม่อยู่เด้ตั้งแต่เปิดงานจนฮอดเดี๋ยวนี้เจ้าเขาบ่ได้ว่างไม่อยู่อยู่เจ้าบ่เมื่อยบ่
แม่ดิ
แม่น
เอาไม่ได้ถือไม้แล้วมันเสียบอยู่หูกูนี่
ส่งมาโดยเจ๊อิทนะคะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตแถลงงานได้ไหมคะ
อะไรเหรอ
ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่แสงทองฟินแลนด์ด้วยรถตู้คอนเทนเนอร์คันใหม่ของพวกเรานะคะ
โอ้ย โอ้ย
ยินดีต้อนรับลูกชาย คันใหม่ของแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
โอ้ยฝนบักหนาวลูก
น้องอะไรคะ
จ๊ะ
มึงเอามาใส่อย่างอีก
โอ้
มึงไปรถพ่อคนในอีสาน
พี่น้อง
กี่ล้านคะแม่
ก็ไม่ต้องถามรู้แต่ว่าลำปีนี้ไม่เหลือเงินสักบาท
โอ้ย
ยินดีต้อนรับลูกชายคนล่าสุดนะคะ
ยินดีต้อนรับลูกชายคนล่าสุดของบ้านแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
เอาไว้ตรงนู้นแหละค่ะเอาไว้ตรงนู้นแหละ อย่าขี่มาได้ไหลเอาไปไว้พ้น
มาพอท่านตอนแห่ซื่อๆนะกูสิบอกเลยว่า พวกสูจางเสื้อสิงโตกับว่าสูรถตู้เขาจะเดินกูเด้อ
เลิศ เลิศ
คุยบัตรพี่เล่นพี่ใส่ ไปนอนไปนอน
เรียกผู้จะบ้านฟินแลนด์มาจ่ายเงินเหรอคะแม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
รถตู้คอนเทนเนอร์ไปของเรา
พ่อ
ได้ล่ะ
บอกว่าได้เลยนั่งกินอย่างเดียว ไม่มีเสียง
เพิ่นหิวบ่แม่
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหิวเข่าบ่ บอดบอดมาเบิ่งรถแม่บอด
สวัสดีเจสี่ด้วยนะคะ
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะพี่สีสวัสดีค่ะ
ของเรานะคะ
แม่สี่มาแล้วนะคะ
ที่จริงยังไม่จ่ายเงินนะคะนี่เอามาส่งให้เลย เงินจ่ายทีหลังค่ะ
ผู้ใดเป็นคนจ่ายแม่
จิกูดิตัวบักค่านี่
เอารถมาก่อน
อยากเห็นเงินหาผัวเนาะ
เอิ้นก็เอิ้นซื่อๆหันละ
เออ
นั่นแหละ
ขอบคุณแม่สี
แม่สีเอารถมาส่งเหรอคะ
เออ
มาส่งค่ะ
เมเซียรถมาส่งนะคะอ้าว
แพรวพราวขับอ้อมสามรอบสิเพื่อความเป็นสิริมงคล
อะไรนะ
แพรวพราวขับรอบสนามสามรอบเพื่อความเป็นสิริมงคล
กูเคยขับข้างในปฏิบัติ
เออมึงเล่าคน
บีบแกแม่บีบแก
เหยียบมาใส่กูนี่แหละกูนั่งอยู่นี่
เลิศเลิศ
เตะก็เตะไปนะคะบอลนะคะ
ผิดขาดซื้อๆเด้อที่จริงๆเอามาแฮเนี่ยเหมือนเศร้าคนมากกว่าท่านซื้อๆเด้อ
วัฒนาร่างกาย
เกียร์มาเลย
โอ้ยก็จะเชิดสิงโตกับเชิดสิงโตถอดกูสิขี่มาตั้งแต่เพิ่งผุด
เลิศ
เชิญค่ะ
ฮะบอกไว้นี่ มาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
แล้วมันซื้อหลายคันมาก
เชิญค่ะผู้บริหารโตเกียวมิวสิกถ้าจะใช้ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ
เลิศ
อ๋ออันนี้เขาแบ่งแยกกันเป็นบอลแสงทองฟินแลนด์กับโตเกียว
แม่ฉันคือแสงทองฟินแลนด์แต่นางคือโตเกียว
คนละบริษัทเนาะ
ถูกต้อง
ของฝากยอดของฝากเหรอเลิศเลิศเลิศลูกชายใหม่ของบ้านนะคะ
คนที่ดีใจคืออาจารย์นักดนตรีนะคะ
ใส่เครื่องดนตรีบอกให้ใส่อาจารย์นักดนตรี
จะได้ไม่ต้องยัดของนะคะ
เพื่อความประหยัดก็เอานักดนตรีไปกับเครื่องดนตรีก็ได้นะแผ่วพราวแล้วก็ให้เล่นไพ่ไปบนนั้น
ใช่แล้วค่ะ
บอสบิ๊ก
มาถ่ายกับบอสหน่อย มาถ่ายกับคุณแม่เดียวข่าวเลย
บอสครับบอสครับ
บอสเบิกเสื้อสีเหลืองหน่อยได้ไหมมันทำไมมันโหดจัง
เอ้า
ก็เบิกกับสีเหลืองเลยค่ะ นี่สีเขียวค่ะ
เลิศ
ผู้ใหญ่บ้านทำไมเสื้อมันโหดจัง
นี่ไปบุญมานี่ เร็วลูก
อันนี้ที่กำลังรับชมนะคะ คุณกรณ์ไม่ลูกอ่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สี
สวัสดีครับ อีนี่มันยื่นแต่สูง
แม่บอกราคาหรือยัง
จะก็ว่าดีเถอะแม่ คุณแม่สีถามหาเสื้อสีเหลืองเหรอคะ
ค่ะอยู่สีเหลืองค่ะ
เสื้อสีเหลืองหนูไปชนะสูตรมาแล้วมันมีแต่เบอร์ M นะแม่
นี่
อันนี้รู้ราคากับแม่หรือยังคะ
รู้แต่ว่าหลายล้านนะคันใหญ่เนาะแต่ว่าก็เห็นไหมบอสพี่บอกให้ซื้อแต่
โอ้โหสุยปิดเลยนะคะอุยตายแล้ว
เพื่อนขายไม่ไหวซื้อดอก
แค่บอกว่าให้ซื้อได้แล้วบอสจบของมัน
เวลาครึ่งแรกกำลังจะหมดไป เขาจะทำอะไรกันไม่ได้นะคะ
เห็นแล้วไม่ตกใจเพราะว่าดีใจเพราะว่าอยากให้ทีมงานเราแบบ มีคนละลังละลัง
ใจเราก็อยากใจบอสอยากได้อยู่แล้ว
ใช่
5 นาทีป่ะค่ะ 5 นาทีนะคะ
ขัดฉีดหรือยังคะนี่อัดฉีดหรือยัง
มันมีสองคันไม่ใช่เหรออันนี้คนชุดชุดด้วยมาคนชุดมานี่
โอเคนะคะทุกคนนะ
คนชุด
คนชุดค่ะ
พ่อกับว่าอะไรพี่น้องไม่เสียง
คนชุดอุปกรณ์อย่างเดียวรถนักดนตรีก็คันเดียวไปเลย
ลูซี่
ก็คัน
ลูซี่สู้ๆนะคะ
อันนี้คืออุปกรณ์ โชว์ของเราอย่างเดียว
อันนี้โชว์อย่างเดียวปีหน้า ใช่งานนำเรื่องปีหน้าไง
โอ้ยมาลำเรื่องยัง ว่าหากีฬาหรือว่าให้ของขวัญปีใหม่ทีมงาน
ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่0-0นะคะ
นะคะรถตู้คอนเทนเนอร์คันนี้นะคะทุกคน
สีเขียวกับสีเหลือง
เลิศ